ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อ ปลายเดือนพฤษภากับต้นเดือนมิถุนา ได้เดินทางไป เทศที่ประเทศแถบยุโรป เพื่อจะนำเงิน ให้เป็นค่าใช้จ่าย ที่วัดมีภาระจะต้องดูแลประชาชนและพระสงฆ์ บางที่ก็ นำเงินไป รวบรวมเพื่อจะ ซื้อที่ดินแล้วก็สร้างวัด ไปที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย ได้ไปพบกับ โยมผู้ชายคนหนึ่งแกชื่อตาชาลี เป็นชาวออสเตรียมีภรรยาเป็นคนไทย อายุแกย่าง80เวลามีพระไปนี่แกดีใจ ภรรยาของแกไม่อยากให้มา แต่แกต้องขับรถ จากบ้านแกมาโดยอายุ80ภรรยาก็เอตโร อาตมาก็บอกว่าเอตโรทำไม ก็ตาคนนี้แปลก ตัวเองก็ไม่สบายเห็นไหมต้องถือถังออกซิเจนมาด้วย แต่พอรู้ว่าพระมาหลายๆองค์เนี่ยแกต้องมา อาตมาบอกปล่อยเขาเถอะ แกมาแล้วแกก็กราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์ เงียบทีเดียวท่าน กราบถูกต้องด้วยความเคารพนับถือ แล้วแกก็น้ำตาเออ อาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เอาเก้าอี้มานี่ แล้วก็ถามว่าพอพูดภาษาอังกฤษบ้างได้ไหม แกบอกได้ แต่บอกภรรยาบอกว่า อะไรที่อาตมาพูดไม่ได้นี่ก็ช่วยแปลเป็นภาษา ออสเตรียให้หน่อย แล้วก็คุยกัน ในขณะที่คุยกันเนี่ยเห็นความเอิบอิ่มปีติเมื่อเจอผ้าเหลือง แกมีความเอิบอิ่มปีติเมื่อได้กราบพระ อย่างนอบน้อม มีความสุข จนเมียต้อง ไล่กลับบ้านเพราะเป็นเวลา 4 ทุ่มกว่า คือแกคุยอยู่2 ชั่วโมงไม่อยากกลับ จัดแจงเอากล้องมาถ่ายรูปพระ แล้วก็นั่งมองก็นึกถึงว่าคนไทยเนี่ย เจอพระเจอผ้าเหลืองแล้วเนี่ย จะเกิดความรู้สึก แบบชาวต่างประเทศ เหล่านี้ไหม ถ้าไม่เกิดความรู้สึกยังเอากรณีต่างๆมาวิพากษ์วิจารณ์ เดินไม่หลบไม่เลี่ยง เจอพระไม่กราบไม่ไหว้ ไม่ให้เกียรติ ไม่ปฏิบัติพระก็สู้เขาไม่ได้ แต่เรื่องของตาคนนี้ มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันพรุ่งนี้ ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อคราวที่แล้วได้เล่าถึงผู้ชายชาวออสเตรีย ไม่ใช่ออสเตรเลียนะออสเตรีย ที่กรุงเวียนนา แกเลื่อมใสพระอายุ 80 ไปวัดก็ต้องใช้ออกซิเจนคอยช่วย แต่แกมีความสุข แล้วภรรยาแกก็ซึ่งเป็นคนไทยก็ไม่อยากให้ไปเพราะว่าห่วงสุขภาพต้องขับรถเองนะ คุยกันไปสักพักภรรยาก็เล่าให้ฟังว่าท่านคะ อีตาคนนี้แกตายมา2 ปีที่แล้ว ความจริงแกต้องตายมา2 ปีที่แล้ว แต่แกก็รอดมาได้คือแกไปผ่าตัดหัวใจ ผ่าตัดหัวใจแล้วปรากฏว่าไม่ฟื้น8 วัน 8 วันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จนแพทย์ก็บอกว่าทำใจเถอะ เราคงไม่ได้เขาคืนมาแล้วล่ะ ในขณะที่บอกว่าไม่ได้คืนเนี่ย กราฟมันก็ตกลงแล้ว ภรรยาก็ทำใจ ร้องไห้ แต่ในขณะที่หมอบอกว่าถึงขั้นวิกฤตเนี่ยแกลืมตาขึ้นมา แล้วแกก็ถามว่าร้องไห้ทำไม ภรรยาก็บอกว่าก็คุณกำลังจะตายไงเราแกบอกไม่ได้ตาย เอาก็คุณเนี่ยคุณไม่ฟื้นมา8 วัน คุณกำลังจะตาย โอ้ยไม่ได้ตาย ฉันไปเที่ยวเมืองไทยมา ต้องบอกท่านผู้ชมเสนอว่า30 ปีที่แกได้ภรรยาคนนี้เป็นคนไทยเนี่ย แกไปเที่ยววัดมาแล้ว600 กว่าวัด ถามใจคนไทยดูสิว่า เราเป็นคนไทยอยู่มาจนอายุจะ80เนี่ย เคยไปไหว้พระไปชมวัดต่างๆถึง60 วัดหรือเปล่าเอา 10% ของเขา ก็ไม่ฮะบางคนไม่ นี่ แกบอกไปเที่ยวเมืองไทยมาแล้วก็ไปวัดต่างๆแกก็เล่าให้ฟัง สุดท้ายเลยก็ไปวัดโสธรไปไหว้หลวงพ่อโสธร แล้วก็แกก็บอกว่าแกไปบอกหลวงพ่อโสธรว่าหลวงพ่อ ผมยังไม่อยากตายนะ ผมยังไม่ตาย พอแกบอกอย่างนี้แกก็เล่าว่าหลวงพ่อโสธรก็พยักหน้ารับ ว่ายังไม่ให้ตาย แล้วแกบอกว่าพอหลวงพ่อพยักหน้ารับก็ ขึ้นเครื่องบินกลับมานี่แหละ แล้วแกก็ฟื้นท่าน ที่เราให้ท่านผู้ชมทั้งหลายฟังนี่ก็เพื่อให้รู้สึกว่านี่ไงพุทธานุภาพ เราไม่มีอะไรเราไปขอจากพระลูกเต้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาลูกไปถวายพระขอชีวิต อยากจนก็ไปขอพระขอโชคขอลาภ แต่บางทีพอได้ดีเราลืมพระ ก็เหมือนกับว่ายามจนก็สวดมนต์กันจัง ยามสุขยามมีสตังก็เลยขี้เกียจไหว้พระสวดมนต์ คนเราเนี่ยถ้ามีความนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง นะพุทธคุณอันเป็นพุทธานุภาพหรือคุณวิเศษนี้ ก็สามารถช่วยเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ได้เพียรไหว้พระสวดมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทศกาลเข้าพรรษานี้ ก็ทำตนเป็นพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่ดี ขออำนวยพร ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คราวที่แล้วได้เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระ ที่นายชาลีชาวออสเตรีย ที่ว่าจะตายแล้วแกขอชีวิตจากพระก็ไม่ตาย นั่นก็หมายความว่า พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ใกล้วัดไหน ลองไปไหว้พระสวดมนต์วัดนั้นๆให้มั่นคง แล้วก็ สำนึกว่าบางคนก็รอดตายมาจากพระประธานเกิดพ่อแม่ก็ไปขอพระประธาน รอดตายก็เพราะพระประธานมีโชคมีลาภก็เพราะพระประธานในวัดใกล้บ้านตน ไปกราบไปไหว้ไปสวดมนต์ไปเช็ดถูโบสถ์ไปปัดกวาดฝุ่นผงให้ดี และปฏิบัติต่อพระให้ดี ถ้าเรามีความมั่นใจในพระรัตนตรัยเนี่ยพระโธท่าน เวลาจะตายเนี่ยพระมหาเทวดามารับนะ ขอให้เชื่อเถอะพระมหาเทวดามารับ มีโยมคนหนึ่งชื่อโยมเพียรสุขเหมือน เป็นโยมวัดคลองเตยใน ถ้าเป็นคนไทยโบราณ ต่อมาก็ปรากฏว่าไอ้ที่ทางที่ว่ามันไม่มีราคาเนี่ยขายได้ ก็มีฐานะ แล้วก็เอาเงินไปบำรุงวัดอะไรที่วัดทำ ท่านก็ไปทำ แล้วก็สอนลูกหลาน ให้ทำบุญสุนทานสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตร ท่านมั่นคงของท่านอย่างนี้แต่ความเป็นอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้ปลูกบ้านใหญ่อะไร ไม่ได้อวด แต่แกไปทำใหญ่ก็คือเพื่อศาลาวัด ชีวิตในบ้านก็ธรรมดา ให้ความสำคัญต่อห้องพระหิ้งพระ มากกว่าความสำคัญเคาน์เตอร์เหล้า ห้องน้ำราคาเป็นล้านๆไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิต แต่แกไปนู่นแกไปสร้างใหญ่ๆตรงพฤกษศาลาวัดศาลาบำเพ็ญกุศลศพ การบริจาค จิตใจท่านก็เอิบอิ่ม อีตอนท่านผู้นี้เจ็บนอนอยู่บนเตียง ไม่ไหวแล้ว หลานชายบวชให้ อาตมาไปเทศ ท่านเจ้าคุณวัดคลองเตยในองค์ปัจจุบันเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นพระครูท่านบอกว่าเจ้าคุณไปเทศให้หน่อย คนแก่นะลุกไม่ขึ้นเป็น3 เดือน4 เดือน แต่พอจะฟังเทศพอหลานจะบวชแกลุกขึ้นมานั่งประนมมือฟังพระเทศเฉย และหลังจากหลานบวชไปแล้วก็อีกหลายปีต่อมา แกก็ชราภาพมาก อยากจะเจอพระ ท่านเจ้าคุณวัดคลองเตยรูปปัจจุบันกับพระอีก2 รูปก็ไป ท่านก็เตรียมจีวรเตรียมอะไรถวายพระนะ ถวายพระพระก็สวดมนต์ให้ ท่านก็ประนมมือ แต่พระเสียงสวดมนต์พระจบแล้ว มือค่อยๆลดลงแล้วก็สิ้นใจไปต่อหน้า คนอย่างนี้เรียกพระมาโปรดเพราะในชีวิตจิตใจมีแต่พระ จึงพยากรณ์ได้ว่า ดับแล้วตายตาหลับดับแล้วไปสวรรค์ จึงขอให้ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธ ฟังเรื่องนี้แล้วเก็บไปเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะเมื่อเราตายแล้วไปสวรรค์เราก็สบาย ลูกหลานก็สบายใจและเวลาจะช่วยอะไรลูกหลานเนี่ยช่วยในฐานะเป็นเทวดาเป็นพรหมเนี่ยมันช่วยได้ง่ายกว่าเป็นคนอีกตั้งเยอะ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมก็คงสงสัยว่าเอ๊ะพักนี้ท่านเจ้าคุณเล่าเรื่องคนตายถูก แต่ว่าคนตายเนี่ยมันสอนเรา และคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยอยู่ให้อยู่อย่างเชิดหน้า มรณาแล้วให้ได้ไปสวรรค์ให้ได้เป็นพระอรหันต์ในอนาคต อยู่เชิดหน้าคือได้มนุษยสมบัติคือความสุขไม่ใช่เงิน สุข มรณาแล้วไปสวรรค์ เป็นพระอรหันต์ในอนาคต นี่ต่างหากล่ะคือสมบัติ3ประการ เพราะฉะนั้นอาตมาได้ไปเทศงาน ศพหลายๆศพก็อิ่มใจท่าน บางทีก็ โยมนิมนต์ไปเยี่ยมคนเจ็บวันหนึ่งก็จะไปกำแพงแสน โยมก็บอกท่านเจ้าคะแม่ไม่สบายหนัก อยากจะเจอท่านเพราะเคยไปฟังเทศน์ที่วัดสุทัศน์ พรุ่งนี้ไปไม่ทันแล้วค่ะวันนี้จะต้องตาย แต่แม่อยากเจอท่าน บอกโอ๊ยกลับไม่ทันหรอกจะตายอีกกี่ชั่วโมงล่ะ เนี่ยภายใน3 ชั่วโมงเนี่ยบอกอาตมาอยู่กำแพงแสนจะบรรยาย ให้อาจารย์ฟังอยู่เนี่ย ไปบอกแม่ บอกพรุ่งนี้9 โมงท่านเจ้าคุณจะมา ปรากฏว่า หลังจากบอกไปแล้วอาตมาก็ไม่ทราบว่า เกิดอะไรขึ้น พอ9 โมงอีกวันรุ่งขึ้นก็ไป ปรากฏว่าลูกสาวบอกท่านแม่สิ้นลมไปแล้ว หลังจากบอกท่านได้2 ชั่วโมง จะปั๊มหัวใจก็กลัวกระดูกจะหัก ก็เลยเอาออกซิเจนเนี่ยไปเสียบจมูกแล้วพ่นแรงๆก็บอกแม่ว่าพรุ่งนี้ท่านเจ้าคุณจะมา ย้ำไปอีก แกหมดลมหายใจไปแล้วแกลืมตาขึ้นแต่มีอาการกระตุกก็เลยต้องเอาเชือกมัดมือไว้ สองข้าง อาตมาก็เข้าไปพอเปิดประตูห้องรวมในท่าน เสียงลูกสาว อุทานแม่นี่ลืมตารอพระเฉลย นี่คือจุดมุ่งหมาย อาตมาก็ไปจัดแจงชุมนุมเทวดา สวดมนต์ให้แกแล้วก็สวดธรรมจักรด้วย สวดมหากัสสปะมหาโมกมหาจุลแล้วก็สวดธรรมจักรเพราะว่าแกเป็นคนโบราณ ชอบฟังธรรมจักรเหลือเกิน สวดเสร็จแล้วให้ลูกในขณะที่สวดเนี่ยมือที่กระตุกค่อยๆคลายลง ก็เลยบอกลูกหลานว่าแก้เชือกออกซะ แกก็เอามือมาประนม ที่กระตุกไปแล้วเป็นอาการขาดออกซิเจนเขาเรียกช็อกออกซิเจนไปชั่วคราว แกประนมมือ หลับตาฟังด้วยความยิ้มแย้มพูดอะไรก็รู้เรื่อง จัดแจงให้ลูกหลานเขาเข้ามาลาโทษ ก็เลยถามว่าแม่มีห่วงอะไรไหมบอกว่าแม่อยากจะกลับไปตายบ้าน พออาตมาสวดเสร็จแล้ว เย็นเขาก็เอาโยมนี่กลับบ้าน กลับบ้านเสร็จแล้วอีก3 วันโยมก็สิ้นใจอย่างสงบ ที่อยากจะบอกท่านผู้ชมทั้งหลาย ให้เป็นคติธรรมก็คือว่าชีวิตเราทุกคนเนี่ย ดูแบบอย่างเอาไว้ ใครจะร่ำรวย มันก็อยู่ที่บุญกุศล คนเรานะฮะถ้าก่อนจะตายนะ พระไม่ไปหา เทวดามก็ไม่มารับ จะร่ำรวยจะมียศมีศักดิ์อย่างไรก็ตามถ้าก่อนตายให้พระไปหาเทวดาไปรับเป็นบุญเป็นกุศล เป็นการประกันว่าเราจะไม่ตกนรก จะยกจิตของเราขึ้นสู่สวรรค์และนั่นคือความเป็นพระอรหันต์ในอนาคต จึงควรที่จะหันมาเรื่องบุญกุศลอะไรเป็นความชั่วความทุจริต ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายค่อยๆละทิ้งไป ให้ชั่วมันแค่กระบวยดีเท่ากระบุง จะไม่ยุ่งทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาคุยถึงเรื่อง มรณการของคนแต่ละคนเนี่ย เพื่อท่านผู้ชมทั้งหลายได้ตระหนักถึงตัวเองบ้าง ว่า เวลาที่ มัจจุราชใกล้ตัวความตายใกล้เข้ามาเราจะพึ่งใคร เราก็ต้องพึ่งบุญกุศลพึ่งพระ แล้วก็จะไปคิดว่าโอ้เราทำบุญเยอะแล้ว คงตายสงบมันอยู่ที่การฝึกจิตทุกวัน ปฏิญาณกับตัวเองว่าก่อนหลับเนี่ย จะต้องสวด <coughs> ขออภัย สวดมงคลจักรวาลใหญ่หนึ่งจบก่อน พอล้มตัวลงนอนเนี่ยต้องสวดหนึ่งจบ และเมื่อได้สติขึ้นมาลืมตาขึ้นมาปุ๊บต้องสวดมงคลจักรวาลใหญ่อีกหนึ่งจบ นี่ปฏิญาณกับตัวเองมา2 ปีแล้ว แล้วก็ทำ เพื่อสร้างภาวะของจิตของเรา ว่าเราจะได้อยู่สบาย ถ้าตายต้องตายตาหลับดับแล้วไปตั้งสวรรค์ และ <coughs> จะได้เป็นพระอรหันต์ในอนาคต แล้วคนที่ชินกับบุญกุศลเนี่ยไม่ตกนรก ตายดีท่าน โยมมารดาของท่านพระครูวัดเยร่ม ที่บางขุนเทียน ท่านก็เป็นคน มั่นในพระรัตนตรัย ถ้างานบุญแล้วก็มาเชียว แม้แต่อุ้มมาก็ต้องมา อาตมาไปจัดเทศธรรมรสธรรมรัตน์หลายครั้งท่านก็มา แล้วก็จะคุ้นกัน จนกระทั่งว่าพระลูกชายสร้างโบสถ์เสร็จ ก็เลยบอกท่านพระครูบอกว่าหลวงพี่ เชิญใครๆมาตัดลูกนิมิตเนี่ยอย่าลืมแม่นะ ความจริงต้องให้แม่เป็นประธานตัดลูกเอก เอาสมเด็จมานิมนต์สมเด็จมาเจิมและให้แม่ตัดเพราะเราเป็นเจ้าอาวาส แม่จะมีความอิ่มใจ ผลที่สุดลูกเอกกลางโบสถ์ไม่ได้ก็เอาลูกหน้าโบสถ์กันแล้วกัน ถ้าก็ทำมาอย่างนี้ แล้วทุกเช้าต้องใส่บาตร วันสุดท้ายของท่าน หลังจากใส่บาตรแล้วไหว้พระแล้วใส่บาตรแล้วก็รู้สึกว่าแน่นหน้าอก ก็บอกลูกว่าลูกเอ้ยแม่แน่นหน้าอกนะ รู้สึกว่ามันแน่นๆลูกที่ปฏิบัติอยู่ก็บอกแม่ถ้างั้นแม่ก็สวดพาหุงสิ เพราะแม่ชอบสวดพาหุงแม่สวดได้ ท่านก็สวดพาหุง ประนมมือสวดพาหุง แล้วยังไม่ทันพาหุงจบเลยมือก็ค่อยๆตก และก็ถึงแก่กรรมไป ด้วยความสงบ อย่างเนี้ยสมกับเป็นแม่พระ แม่เจ้าอาวาส ท่านชื่อคุณแม่พ้องเทศมาสา เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน ในมรณการที่จะมาถึงนั้น หากแม้ว่าเราไม่เคยทำเราจะทำไม่เป็น เกิดมาเป็นชาวพุทธสวดมนต์บทใหญ่ๆ ให้ได้สัก 2-3 บทโดยปากเปล่ารับรองท่าน ตายตาหลับ ดับแล้วต้องไปสวรรค์เป็นพระอรหันต์ในอนาคตอย่างแน่นอน ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ไป เทศในแถบยุโรป เมื่อปลายเดือนพฤษภาต้นเดือนมิถุนา ท่านผู้ชมก็อย่าไปคิดว่าโอ้โห โก้เก๋ลำบากท่าน แต่เพราะว่ามีวัดไทยมีคนไทย การไปเทศนั้นต้องเอาเงินเข้าวัด และก็ตั้งใจไว้ละปีละครั้ง กลับมาแล้วก็ขอเข้ามา 1,000 บาทเป็นค่ารถจากสนามบินมาวัด นี่ทำอย่างนี้ทุกปี ไปเทศที่สวีเดน ก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ พอไปแล้วก็เกิดความเศร้าใจกับปลื้มใจ เพราะปรากฏว่าวัดที่สร้างใหม่เนี่ย เมื่อตอนเริ่มก่อสร้าง ปีกลายนี้ ในการไปเช่าที่เขานั้นก็ปรากฏว่ามีโยมผู้หญิง 4-5 คน ไปปฏิบัติธรรม ที่ที่อยู่นี่เป็นที่เป็นวัดที่เช่าเขาอยู่เขายังไม่ขาย ปรากฏว่าได้จุดเตาถ่าน ผิงไฟ เพื่อจะไม่ให้หนาว แล้วก็เกิดภาวะที่ ไฟมันกินอากาศ ผู้ที่นอนอยู่ในนั้น5 คน นะไม่รู้สึกตัวเลยจนมีคนมาเจอเขา และเมื่อเอาไปโรงพยาบาลแล้วปรากฏว่ามีโยมผู้หญิงคนหนึ่งตายที่นั่น ที่เศร้าใจก็บอกว่าโถ คนไทยแท้ๆไม่ใช่คนร่ำรวยอะไร แต่ดูซิว่าอยากจะให้มีวัด พระจำวัดที่หนึ่งโยมไปปฏิบัติพระเอาชีวิตมาทิ้ง แต่ที่มันปลื้มใจก็เพราะว่า โยมคนนี้ตายแล้วต้องไปสวรรค์ ก็เลยบอกท่านที่ไปฟังเทศว่าก่อนที่จะเทศก่อนที่จะทำบุญนั้น เรามาร่วมกันบังสุกุลให้โยมท่านนี้ และขอให้รู้ว่าโยม ที่แห่งนี้ เป็นที่ที่ มีตำนาน เพราะเหตุว่าเวลาเขาจะสร้างเมืองเขาก็อาสาสมัครนายอินจันมั่นคงใครชื่อนี้รับศีลแล้วก็โดดลงหลุมไปเลยกลบดินไปเลยหลวงก็เลี้ยง เอาวิญญาณเฝ้าเมือง แต่ณวัดที่สวีเดนแห่งนี้ มีเทวดาของโยมผู้หญิงเฝ้าวัดอยู่ พอโยมผู้หญิงท่านนี้ตายเจ้าของเลยขายให้ท่าน ถ้าไม่ตายล่ะเช่ากันอยู่นั่นน่ะ และเจ้าของที่นะก็เลยต้องมาสร้างกุฏิไอ้พระอยู่ ยายเมียก็ไปสร้างบ้านพักให้แม่ไม้ถ้ามีปัญหาของคนไทยอยู่เป็นนักกฎหมาย และศรัทธามากกว่านั้นไอ้เจ้าของที่ มันไปจ้างเขาแกะพระมาองค์หนึ่งแกะไม่เคยเป็นหรอกท่าน แต่พระองค์นี้ดูศักดิ์สิทธิ์ดูน่ากลัว ก็เลยบอกให้แต่งลูกตาแต่งปากสักนิดหนึ่ง แต่ที่ปลื้มใจเขาบอกว่าเนี่ย ชาวพุทธเรา ไม่ใช่คนรวย แต่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ในศาสนา แล้วเวลาที่บังสุกุลเนี่ย ให้เชิญสามีมาประกอบพิธี แกร้องไห้น้ำตาร่วงเนี่ยท่านลงพื้นเส้นเปาะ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 นะ เพราะแกปลื้มใจว่าเมียแกไปสวรรค์ จึงขอให้ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนา และขอให้พวกเราทุกคนนั้นได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการปฏิบัติกิจทางธรรมด้วยการไปรักษาอุโบสถศีลในวันพระหรือในระหว่างเข้าพรรษาก็จะทำให้เราตัดภพตัดชาตินี้ไปสู่สุคติ ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆเวลาไปไหนมาไหนก็ ถ้ามีสาระก็มาเล่าให้โยมฟัง ทั้งนี้เพื่อจะสะท้อน บางทีไปเที่ยวที่ไหนมาไปเทศที่ไหนมาก็เก็บมาเล่าให้โยมฟัง จะได้เป็นประโยชน์ ไปแถวๆเดนมาร์กสวีเดนหรือยุโรป ผู้หญิงไทย ก็มีอัญญาล้างกับสามีในเมืองไทย ผัวขี้เมา ผัวชอบรังแกเมียผัวขี้เกียจ ผลที่สุดก็เลิกกันหย่าร้างกัน ก็ไปได้สามีฝรั่ง เมื่อได้สามีฝรั่งแล้ว นะแม่ฝรั่งบอกเป็นไงโยม ก็ถามกันทุกคนนะมันลำบากไหม บอกฝรั่งนี่ มันดีอยู่อย่างท่าน เราจะมีสามีมาแล้วจะผ่านผู้ชายมาแล้วกี่คนซึ่งบางคนก็ ผ่านมาหลายคนเหมือนกันบางคนก็เป็นหมอนวดโสเภณี แต่ฝรั่งมันดีอย่าง มันดีตรงที่หนึ่ง เมื่ออยู่กินกันแล้วจะไม่ ลงไม้ลงมือกับภรรยา ถ้ามันเมาเต็มที่ถ้าฝรั่งเลวเต็มที่ก็คือด่านะด่า แต่เรื่องตบตีภรรยาเนี่ยไม่มีเขาปลูกฝังวัฒนธรรม และถ้าคนใดตบตีภรรยาสังคมเขาจะประณามว่าเป็นคนเลว และกฎหมายจะลงโทษอย่างรุนแรง ผัวไทยนะ ก็จะได้เมียมาแต่ละคนเนี่ยทั้งลวงทั้งล่อทั้งขอทั้งขู่ทั้งข่ม มีความ